พรรคเพื่อไทยมีการเผยแพร่หนังสือถึงการลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยของนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีเนื้อหาว่า เรียนเพื่อสมาชิกพรรคเพื่อไทยผู้สนับสนุนพรรคและพี่น้องประชาชนทุกคน วันนี้ดิฉันตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยความตั้งใจว่าเป็นการเริ่มต้นยกเครื่องพรรคเพื่อไทย ตามที่ดิฉันประกาศไว้เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ด้วยวิสัยทัศน์ใหม่กล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่สังคมโลกเปราะบางซับซ้อนอ่อนไหวคาดเดาได้ยากประเทศไทยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงดังนั้นพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคการเมืองหลักของประเทศจึงจำเป็นต้องยกเครื่องพลิกโฉมเปลี่ยนโครงสร้างกระบวนการและวิธีคิดใหม่ทั้งหมดเพื่อให้พรรคสามารถชนะเลือกตั้งแล้วไปยกเครื่องพลิกฟื้นประเทศไทยต่อไป ดิฉันเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงพรรคเพื่อไทยต้องเริ่มต้นโดยเร็วที่สุดดิฉันจึงเลือกการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อเปิดโอกาสให้พรรคยกเครื่องได้อย่างอิสระและสร้างพรรคใหม่ที่สมบูรณ์แบบ แม้ดิฉันลาออกในวันนี้แต่ดิฉันยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและจะร่วมกับพวกเราทุกคนสร้างพรรคเพื่อไทยยุคใหม่ที่พร้อมจะยืนเคียงข้างประชาชนและทำงานอย่างเข้มแข็งเพื่อประเทศชาติที่รักของเราทุกคน นางสาวแพทองธารชินวัตร 22 ตุลาคม 2568 มีรายงานว่าสาเหตุที่นางสาวแพทองธารตัดสินใจลาออกมาจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนื่องจากขาดคุณสมบัติและฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง กรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาแม้ข้อบังคับของพรรคจะไม่ได้ระบุให้หัวหน้าพรรคต้องพ้นจากตำแหน่งในกรณีดังกล่าวแต่เพื่อป้องกันไม่ให้พรรคเกิดปัญหาทางกฎหมายในการรับรองผู้สมัครสสในการเลือกตั้งครั้งต่อไปซึ่งอาจมีผู้ไปร้องต่อศาลหรือองค์กรต่างๆได้ นางสาวแพทองธารจึงตัดสินใจลาออกเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพรรคในอนาคต นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าการลาออกของนางสาวแพทองธาร เป็นการแก้ปัญหาการบริหารงานภายในพรรคที่พบว่าเกิดความขัดแย้งและอาจทำให้สสไหลออกจากพรรคเพิ่มขึ้นอีกโดยก่อนหน้านี้นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยโดยให้เหตุผลว่าเกิดจากปัญหาการบริหารงานภายในพรรค